จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเรา แบบนี้เลยนะคะ สมัยก่อนที่แม่ทำให้กินคือ จะปั้นแบบนี้นะคะ อร่อยอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ ขนมดอกสโหน่ค่ะมาจากดอกสโหน่สีเหลืองๆก็ น้ำตาลไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สมัยเด็กๆเนาะแม่จะ ทำขนมให้กินที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก ที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก ปั้นแบบนี้เลยนะคะ แบบว่าข้าวเหนียวเลยนะ ปั้นแบบข้าวเหนียวเลยค่ะ แล้วก็ให้ลูกเป็นคนละปั้นคนละปั้นแบบนี้นะคะ นี่ จริงๆ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เขาจะปั้นแบบนี้เลยนะคะ แบบว่าข้าวเหนียวเลยนะ ปั้นแบบข้าวเหนียวเลยค่ะ แล้วก็ให้ลูกเป็นคนละปั้นคนละปั้นแบบนี้นะคะ นี่ จริงๆ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เขาจะปั้น แบบนี้เลยนะคะ สมัยก่อนที่แม่ทำให้กินคือ จะปั้นแบบนี้นะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้ สมัยก่อนแม่จะทำให้กินแบบนี้นะคะ เราก็ไปเก็บดอกสโหน่มา เอาตามริมบ่อตามข้างทางก็จะมีต้นดอกสโหน่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็ไป อร่อยมาก ถ้าปั้นให้แบบว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบกอดกันนะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเรา แบบนี้เลยนะคะ สมัยก่อนที่แม่ทำให้กินคือ จะปั้นแบบนี้นะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้ สมัยก่อนแม่จะทำให้กินแบบนี้นะคะ เราก็ไปเก็บดอกสโหน่มา เอาตามริมบ่อตามข้างทางก็จะมีต้นดอกสโหน่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็ไปนะคะ หวานกำลังดีแล้ว แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ อร่อยอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สมัยก่อนที่แม่ทำให้กินคือ จะปั้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ ขนมดอกสโหน่ค่ะมาจากดอกสโหน่สีเหลืองๆเก็บดอกมาแล้วก็ เอามานึ่งทำเป็นขนมค่ะ อร่อยมาก เป็นก้อนๆแบบนี้ สมัยก่อนแม่จะทำให้กินแบบนี้นะคะเราก็ไปเก็บดอกสโหน่มาเอาตามริมบ่อตามข้างทางก็จะมีต้นดอกสโหน่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ จัดไปค่ะ เทไปจุกๆไปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สมัยก่อนที่แม่ทำให้กินคือ จะปั้นแบบนี้นะคะ ง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกอดกันดีนะปั้นแบบนี้สมัยก่อนแม่จะให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปั้นๆเขาจะเป็นหวานๆออกหวานๆนะคะ แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเรา จัดไปค่ะ เทไปจุกๆไปเลยนะคะ ขนมดอกสโหน่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าคะทำมาจากดอกสโหน่นะคะ สีเหลืองๆเลย เขาเอาไปคลุกเคล้าในแป้งนะคะ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเราเป็นก้อนๆแบบนี้ สมัยก่อนแม่จะทำให้กินแบบนี้นะคะ เราก็ไปเก็บดอกสโหน่มาเอาตามริมบ่อตามข้างทางก็จะมีต้นดอกสโหน่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็นะคะ หวานกำลังดีแล้ว ง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกอดกันดีนะปั้นแบบนี้สมัยก่อนแม่จะให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปั้นๆเขาจะเป็นหวานๆออกหวานๆนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มือขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆนะ ปั้นเป็นก้อนๆคล้ายๆข้าวเหนียวอะค่ะ นะวันนี้ อยู่ใต้ร่มนะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างนอกขนมดอกสโหน่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าคะทำมาจากดอกสโหน่นะคะ สีเหลืองๆเลย เขาเอาไปคลุกเคล้าในแป้งนะคะ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว วันนี้ขอเสนอเมนูขนมดอกสโหน่ค่ะ สวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆกิน อร่อยมาก ถ้าปั้นให้แบบว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบกอดกันนะคะยิ่งอร่อยเลยค่ะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนเคยกินก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของแถวแถวภาคกลางเนาะที่เขาจะมี แล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเทใส่จานไปเลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะไปลุยกันดีกว่านะคะ ว้าววันนี้ได้มา2กล่องนะคะ บางคนเขาก็เอาไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าเอาไปเจียวใส่ไข่อย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก ถ้าปั้นให้แบบว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบกอดกันนะคะยิ่งอร่อยเลยค่ะเนี่ย จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะ เราทำกินนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ได้ ง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกอดกันดีนะปั้นแบบนี้สมัยก่อนแม่จะให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปั้นๆเขาจะเป็นหวานๆออกหวานๆนะคะ ทำกินนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ได้ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเรา จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่เรากินสมัยเด็กๆนะคะ เราจะ โรยน้ำตาลเข้าไปใช่ไหมคะเรา เพื่อนๆคนไหนเคยกินก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของแถวแถวภาคกลางเนาะที่เขาจะมี จัดไปค่ะ เทไปจุกๆไปเลยนะคะ ก็ใช้มือขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆนะ ปั้นเป็นก้อนๆคล้ายๆข้าวเหนียวอะค่ะ นะวันนี้ อยู่ใต้ร่มนะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างนอกแล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ เก็บดอกมาแล้วก็ เอามานึ่งทำเป็นขนมค่ะ อร่อยมาก ขนมดอกสโหน่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าคะทำมาจากดอกสโหน่นะคะ สีเหลืองๆเลย เขาเอาไปคลุกเคล้าในแป้งนะคะ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมี มะพร้าวค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวขูดอะไรก็ได้นะ แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนะคะ ในกล่องเขาจะให้น้ำตาลลงไป ให้น้ำตาลมาด้วยนะคะ ที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก ที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยเกินไปหรือว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลลงไปได้อีก เป็นก้อนๆแบบนี้ สมัยก่อนแม่จะทำให้กินแบบนี้นะคะ เราก็ไปเก็บดอกสโหน่มา เอาตามริมบ่อตามข้างทางก็จะมีต้นดอกสโหน่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สมัยเด็กๆเนาะแม่จะ ทำขนมให้กินหรอกนะคะ หวานกำลังดีแล้ว ก็ น้ำตาลไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สมัยเด็กๆเนาะแม่จะ ทำขนมให้กินแล้วง่ายกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกอดกันดีนะปั้นแบบนี้สมัยก่อนแม่จะให้กินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปั้นๆเขาจะเป็นหวานๆออกหวานๆนะคะ